ก็กราบสวัสดีชาวเกม Genshin Impact ด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาเปิดตู้ใหม่ประจำเดือนนะครับ ตู้อายากะ คามิสโตะอายากะนะครับผม ถ้าเราจะเปิดอายากะนะครับ แล้วต้องมาที่บ้านเขานะครับ ก็คือปราสาทของเขานะครับ ก็ผมเก็บได้ประมาณ ห้าสิบ ลูกนะครับห้าสิบเอ็ด ลูกอ่ะแต่เราก็ใช้เปิด ห้าสิบ ลูกพอนะครับ เพราะว่า นี่เก็บเร็วสุดได้แค่นี้แหละ เออ โอเค หวังอายากะมากไหมก็ไม่นะครับ หวังซูโคสสี่หกมากกว่า <laughs> เฮ้ย มือลั่นว่ะ เฮ้ย โอ้โหคิดว่าทองแม่งดูทองอันแรกก็มือเอ้ยกูกรี๊ดตาแตก โอเคมา เปิดขำๆขำๆ ได้ก็ดีใจไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะเออ อุ้ยได้มีกะเลยว่ะ ซึ่งทีมกายภาพ ฉันไม่ได้เล่นกายภาพมาสิ กายภาพเกมนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วทำไมไม่กะมาตู้นี้วะ ไม่ไม่มาตู้ ยูล่าวะ แปลกๆนะเราอะ โดนทอดทิ้งเหรอ แบบว่านั่นแหละครับ ม่วงไปเลย โอเค โอเค อุ้ย เดี๋ยวหน้า โอเคอยู่ เป็น support ที่ดีนะ มันเล่นตี้น้ำแข็งได้อยู่ ก็ไม่มีแล้วแหละเนาะ แห้งเหี่ยวครับ คือได้ได้ตัวไม่ซ้ำ ได้ตัวใหม่มาสองตัวแล้ว เดี๋ยวหน้า มาเลย มันเบิ่มไป เฮ้ยว่าจะสู่โค้ดเนี่ยเลย เฟเวเนียส โอเค คือตู้ต่อไปเป็นตู้ ตู้ เอ่อ ตู้ อะไรอะ ตู้ธาตุไม้แบบไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เออ เปิดตู้นี้แล้วกัน ได้เฟเวเนียส ไอสัตว์ จริงจังไหม อีกสองครั้งแล้วนะ ไม่ออกเลยเหรอ ซูโค้ดกู ซูโค้ดของฉันไม่ออกเลยเหรอ อ่าพอเปิดมาปั๊บ เอาว่าสี่ หก สี่สี่แล้วนะ เออ อ่ะ เฮ้ย มันได้แบบ ไม่ค่อยโอเคเลยเว้ย หอกตีสลามยังเยอะอย่างเยอะเลย มาสุดท้ายแล้วครับ มาเด้ ขอแบบบัมบัม Rush โคตรเกลียดธนูนี้เลย แม่งแบบ ประสิทธิภาพไม่ค่อยมีอ้าวโหเดียวหน้า อ่าโดนซีหนึ่งมาวะ มันได้ฮิวหน้าตัวเดียวอะเออธนู โอเค หมดนะครับ หมดแล้ว หมดเกลี้ยงเลย ได้ยี่สิบหกเม็ด ซื้ออีกห้าลูก ก็เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน โอเค อ่า ถือว่าตัวนี้ฉันก็ไม่ได้สินะ
Tomorrow what you can do today.
ปราสาทคามิสโตะไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยครับ เอ่อ โอเค อ่ะ ได้กลุ่มดาวมา อีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็ได้ เดียวน่า ซี หนึ่ง ทำไมเดียวน่าใช้อันติได้เร็วขึ้นนะ ฟื้นฟูสิ ฟื้นฟูสกิลท่าให้สิบห้าหน่วย อืม ก็เรื่องโล่ ได้เดียวหน้ามา มิกะ อ่า มิกะเป็นตัวละคร สายโล่ ดูพรสวรรค์นางดิ อืม เน้น เอช พี ว่ะ ฮิวเหรอ เป็น healer support แบบ support เลยนี่หว่า นี่ช่วยไหมตำแหน่งเป็น ตำแหน่งของพิเศษเฉพาะในมอนสเตอร์ในมิแมปจริงปะ เป็นนก อุ้ยเป็นหอก ใส่หอกให้นางเหรอ เออมันเป็น เอช พี อะ มันเติบโตเป็น เอช พี อะเอาไปเลยหอกตีสลัม ฟาวเนียสไม่ได้อัพเลยอะ หอกตีสลัมไปนะครับ เกลือครับอันนี้เกลือครับไม่ใช่อะไรครับ โอเคครับอ้าว ไม่ได้โอ้ย
For the young lady.